สวัสดีค่ะ นู๋ต่ายสายพันธุ์แกร่งนะคะ จากชัยรุ่งเรืองยนต์ 333 รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาส่งมอบรถ 40 แรงให้กับลูกค้านะคะ คุณประเวศกุ้ยตั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอบถามนะคะ
สวัสดีครับ
ว่าเหตุผลที่ลูกค้าเลือกใช้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์
ครับ อันดับแรกผม ชอบสีก่อน สีเขียวและก็เด่น และเหมาะกับฟาร์ม วัวอย่างผม เคยเลี้ยงวัวขุน
ค่ะ โอเค
มันก็สีมันคล้ายๆกับหญ้า <laughs> รถจอห์นเดียร์ เขาแกร่งเขาทน
ค่ะ
แล้วเหมาะสำหรับฟาร์มวัวอย่างผม
เพราะว่ารถแทรกเตอร์ของเราก็คือเป็นรถแทรกเตอร์ฟาร์มอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็การบริการของฝ่ายขายของเราลูกค้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้ดี เซลล์ทุกคนดีมากครับ ได้ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษา ผมเพิ่งออกรถแทรกเตอร์คันแรกก็รู้สึกประทับใจมากครับ
ขอบคุณลูกค้านะคะที่เลือกใช้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์จากทางห้างรุ่งชัยรุ่งเรืองยนต์333นะคะ
ครับ
ครับ